ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเราจะมา เปิดให้ดู เพราะว่า เอ่อ เราได้ทำการวิจัยไปเสร็จครบเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว คือตอนเล่นแรกๆอย่างเงี้ยนะ ก็คือเราก็จะมีแต้มวิจัยแบบจำกัดจำเขียดใช่ไหม ก็เลยต้องเลือกว่า จะวิจัยอะไรก่อนดี แต่ว่าตอนนี้แบบว่ามันเหลือ มันเหลือมากๆ ก็เลยวิจัยมันไปทุกอย่าง จนตอนนี้ก็ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะ เราวิจัยทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งแบบว่า โรงงานสายมืดอะไรทำนองนั้นเนี่ย อย่างเงี้ย พวกเนี้ยก็คือวิจัยไปด้วยเลย ก็ครบแล้วทั้งหมด แบบนี้นะ มันก็จะมี ข้างๆตรงนี้มันจะเป็นของตกแต่งแบบว่าน้ำ ซึ่งเราก็ ยังไม่ค่อยมีการตกแต่งน้ำจริงๆจังๆเท่าไหร่นะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าพอเราปลดล็อกทุกอย่างแล้วเนี่ย ของต่างๆเนี่ยในเกมนั้นมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้ก็จะมีกรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกรงนะ เป็นกรงคอนกรีต หญ้า ทะเลทราย ภูเขา ขั้วโลก เขตร้อน ป่าไม้ สวรรณา มาดูทางด้านร้านค้ากันบ้าง ร้านค้าก็มีตู้โคลา ตู้หยอดขนม ตู้ช็อกโกแลต บูธขายของฝาก ร้านฮอทดอก ร้านน้ำปั่น ร้านลูกโป่ง ร้านชูรส รถไอศครีม แล้วก็ร้านไอศครีม ร้านน้ำผลไม้ที่เป็น อ่า มะพร้าว ร้านเบอร์เกอร์ ร้านพิซซ่า ร้านสายไหม ร้านของฝากที่เป็นหมวก บาร์นี่ก็ขายเบียร์ ร้านป๊อปคอร์น คาเฟ่ที่ เอ่อ กินกาแฟชะมดแล้วแบบว่าลูกค้าเราจะดีดเป็นพิเศษ ร้านของทอดก็คือขายเฟรนช์ฟราย ร้านทาโก้ ร้าน pretzel ร้านโกโก้ อันนี้เราดองไว้ก่อน เรายัง เรายังอยากจะแบบเอาไปตั้งในโซนที่มันเป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ อ่า ร้านขายชีสแพะ ร้านเบเกอรี่ ร้านขายไก่งวง ร้านขายเสื้อผ้าหน้าหนาว โห มันต้องไปเซตเดียวกันเลยนะเนี่ย สองอันนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้โห อยากจะโซนหิมะเลยว่า แต่ว่าสัตว์เรามันไม่ได้เข้าธีมหิมะเลย สักตัว ตอนนี้เราแบบว่า เอ่อ ทุ่งหญ้า สวรรณา ทะเลทราย หญ้า แล้วก็ภูเขา ยังไม่มีแบบเป็นอะไรนะ กรงขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ย เออ กรงแบบเขตร้อน กรงป่าไม้นี่เรายังไม่ได้ใช้เลยอะ สามกรงเนี่ย แล้วก็ต่อไปเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะ ก็มีเครื่องตัดต่อพันธุกรรม ประชาสัมพันธ์ สถานอนุบาล ออฟฟิศสัตวแพทย์ เตาเผา กล้องวงจรปิดกังหันลม หอเก็บน้ำ ศูนย์รีไซเคิล ศูนย์ ปล่อยสัตว์ขึ้นสู่ธรรมชาติ แล้วก็ศูนย์ประชากร เป็นเหมือนกับว่าอันนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันสัตว์ในสวนสัตว์เราเริ่มแก่อะไรเงี้ย เขาก็จะเอาไปปล่อย ที่ เอ่อ ปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราก็จะได้ค่าคุณความดี ความดีได้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บอาหารที่เราสร้างแล้วมันจำกัดให้สร้างได้แค่หนึ่ง ศูนย์วิจัยก็ด้วย เตาเผา อันนี้สายมืด ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแต้มเรายังไม่ถึงนะ ไหนดูซิมันมีอะไรบ้าง การเผาขยะของคุณก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่คุณไม่ต้องเสียค่าเก็บขยะอีกต่อไป เอ๊ะ เอ๊ะ มันก็ดูโอเคอยู่นะ อ่า ต่อไปก็เป็นโกดังที่สร้างได้แค่ หนึ่ง ซึ่งเราก็มีแล้วอยู่ตรงนี้ หมุนเวียนน้ำเสีย หยุดซื้อน้ำ ใช้ตึกนี้เพื่อหมุนเวียนของเหลวของคุณทั้งสัตว์และผู้เข้าชม แต่มี ส่วนช่วยให้ ของเหลวยังคงอยู่ตลอดไป แต่ความบกพร่องในการผลิตจะทำให้รสชาติน้ำนั้นแปลกเล็กน้อย อย่าบอกใครก็แล้วกัน เอ๊ะ อ่ะต่อไปสู่ไฟฟ้า เป็นของโรงงานสายมืดเหมือนกัน แค่สาย แค่เดินสายจากไฟถนนอย่างผิดกฎหมาย เราก็สามารถขโมยไฟฟ้าที่เราต้องการจากรัฐได้แล้ว ทำไมผู้คนต้องจ่ายค่าไฟทั้งๆที่คุณสามารถได้มันมาฟรีๆ อู้ แต่เราก็มีกังหันลมแล้วนะ อ่า อันนี้เป็นศูนย์โภชนาการนะ ก็คือจะสั่งอาหารมาให้กับสัตว์เราโดยอัตโนมัติ ก็คือก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีใช่ไหม เราก็จะต้องมากด ที่ห้องเก็บอาหารเนี่ย แล้วก็กดสั่งซื้อ แต่ว่าพอ พอมีไอ้เมื่อกี้นี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องอีกต่อไป อ่า ถัดไปเลย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีปั๊มน้ำ ตู้ เอ ที เอ็ม ถังขยะ ห้องน้ำ อันนี้รู้สึกว่าจะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลดล็อกทั้งหมดได้ โดยแรกๆเลยมั้ง ที่เราปลดล็อกได้นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องก็มี รูปแบบหลากหลายตามนี้เลย ซึ่งเราก็น่าจะยังใช้ไม่หมดนะ บาง บางอย่างมันก็ดูเหมือนจะใช้ยากอะ อืม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย กระเบื้องสีรุ้ง กระเบื้อง <laughs> พื้นสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ มันดูเหมือนจะใช้ยากอยู่เหมือนกัน ต่อไปรถไฟฟ้าใต้ดินก็จะมีรูปแบบดังนี้ ตามนี้เลย ต่อไปเป็น เอ่อ โซนธรรมชาตินะ ก็จะเป็นพวกต้นไม้ดอกไม้ ก็เดี๋ยวจะเลื่อน เลื่อนดูเป็น step step ไปนะ เผื่อแบบว่าใครอยากจะดูว่า เอ๊ะ มันมีแบบว่าต้นไม้ดอกไม้อะไร แบบว่าถ้าเราปลดล็อกหมดแล้วเนี่ย มีอะไรให้แบบว่าตกแต่งบ้างนะ บางต้นมันก็จะใหญ่นะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยมันก็จะใหญ่ ต้นบรอกโคลียักษ์ <laughs> ไม่ใช่นะ เป็น เอ่อ ต้นไม้ขนาดยักษ์ แต่มันเหมือนบรอกโคลีมากเลย แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งหน้าหนาวเนี่ยเห็นไหม เราแบบว่าอยากจะมีโซนหน้าหนาวแล้วเนี่ย ก็จะมีเห็ด มี เอ่อ ดอกไม้ตัดแต่งพันธุกรรม อันนี้ก็จะเรืองแสงได้ในตอนกลางคืน จริงๆไม่รู้อัปเดตใหม่มันจะมีให้ปิดกลางวันกลางคืนไหมอะ ไม่ค่อยชอบตอนกลางคืนเท่าไหร่อะมองไม่ค่อยเห็น นี่อันนี้ดินเหนียวหนึ่งขนาดยักษ์ก็คือเราเอาไปแต่งตรงนี้กับตรงนี้แล้วนะ ก็จะมีต้นไม้สีรุ้งเนี่ย เราก็ใช้ไปแล้วในโซนแถวนี้ ก็มีเอ่อเป็นก้าน ก้านต้นไม้แข็งเหรอ โอเค อ่า ในโซนของต้นไม้ดอกไม้ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นป้ายติดประกาศ ก็มี เอ่อ อันพวกนี้ก็แรกๆเลยเนาะ เป็นพวก เอ่อ แผนที่สวนสัตว์ ป้ายงู ป้ายเพนกวิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบป้าย อ๋อ สิ่งนี้จะ อ๋อ อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ สิ่งนี้จะทำให้คุณลดการเกิดพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ และป้องกันไม่ให้ลูกค้าของคนหลงได้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ด้วยแฮะ เอาเหรอ มีป้ายเยอะๆคือ ห้ามทำสิ่งไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ ก็ดีนะ แต่ว่าตรงไหนที่แบบว่าเขาทิ้งขยะลงพื้นกัน เรา เรามาใส่ป้ายเยอะๆอย่างนี้มันก็ได้เหรอ ป้ายก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะดูน้อยๆนิดนึง แล้วก็ อย่างป้ายจระเข้อย่างเงี้ย จระเข้มันเราจะได้เจอเมื่อไหร่ก่อน <laughs> ป้ายว่ายน้ำ ป้ายห้ามถ่ายรูปเนี่ยมาสวนสัตว์ไม่ให้ถ่ายรูปเหรอ อาจจะแบบยังไงนะ ห้ามใช้แฟลชอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ต่อไปเป็นของตกแต่งนะ ของตกแต่งก็จะประมาณนี้เลย มีป้ายสีแดงน้ำพุนาฬิกานกฮูก น้ำพุใหญ่สแตนดี้ ฉันรักสวนสัตว์ รูปปั้นดิน รูปปั้นลิง ดอกทานตะวันยักษ์นะ แล้วก็เอ่อธงลิง เอาแล้วก็ เอาอันนี้เป็นหินเหรอเนี่ย นึกว่ามันเป็นไม้แกะสลัก ก็มีรูปปั้นนู่นนี่นั่น แล้วก็มีน้ำพุ ซุ้ม ก็ของตกแต่งเกี่ยวกับน้ำแข็งนะ นี่ ของตกแต่งแบบโซนน้ำแข็งอะเพียบเลยอะมันคือเราควรจะมีแล้วไหมอะหมีโพล่าอะไรเงี้ย เพนกวินอย่างเงี้ย ก็มีอ่างกับเก็บน้ำ รถเข็น พีระมิด นู่นนี่นั่น แล้วก็แบบว่าโซนอียิปต์เนาะแถวนี้เราก็แต่งไปแล้ว แล้วก็แบบซุ้ม ซุ้มป่า นู่นนี่กะเอ่อประภาคาร เอ้ยประภาคารนี่เราเอาไปติด ใกล้ๆไอ้นี่ก็ดีเหมือนกันนะ แบบว่า ทำเป็นพื้นน้ำแล้วก็มีประภาคารอะไรเงี้ย น่าสนใจ ยีราฟเป่าลมแล้วก็งูเป่าลมนะ ยีราฟเราก็ยังไม่มีเลยนะในสวนเราเนี่ย แต่มีไอไอเป่าลมอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็มีแบบซุ้มเซิม ธงประคงประคาป้ายลูกโป่ง บ้านไวกิ้ง รูปปั้นนู่นนี่ ปั้นงูเหรอเนี่ย อ๋อ ดูอย่างนี้ดูไม่ค่อยออก ก็ซุ้ม ซุ้มจะเยอะหน่อยเนี่ยซุ้ม ซึ่งคนสามารถเดินผ่านได้นะ ก็จะมีรูปปั้นเนี่ย แล้วก็มาอีกแล้ว โซนหิมะ ดูดิ มีแบบต้นคริสต์มงคริสต์มาสแต่มันน่าแต่งมากเลย ต่อไปเป็นไฟ ไฟก็ ค่อนข้างจะปลดล็อกเร็วเหมือนกันนะ ไฟก็จะมีตามนี้เลย แล้วแต่ชอบว่าจะชอบแบบว่ารูปแบบไหน นี่น้ำแข็งก็มีนะ ใส่รุ้งอะไรอย่างงี้ก็มี แบบแนวแบบว่ากลมกลืนไปกับธรรมชาติอย่างงี้ก็มี ต่อไปเป็นมานั่ง มานั่งก็ตามนี้เลย ก็จะมีแบบ ไอ้อย่างเงี้ยคือเห็นเป็นสองที่นั่งแต่มันนั่งได้ที่นั่งเดียวนะ งูก็เหมือนกัน นั่งได้ที่นั่งเดียวหมดเนี่ย ไอ้ข้างๆอ่ะคือการตกแต่ง ก็จะประมาณนี้ที่นั่งต่อไปเป็นฟาร์ม ว้าว เพิ่งเห็นไอ้พวกนี้ เนี่ย เหมือนก่อนหน้านี้เราจะมีอยู่แค่นี้มั้ง ห้าอันแรก ตอนนี้เรามีหลังจากที่เราปลดล็อก เอ่อ วิจัยไปหมดแล้วเนี่ย ก็เรา เราก็มีโรงเบียร์ แต่เรายังไม่ได้ปลูก เราปลูกมันยังไม่ได้เลย ที่เราไม่พอ มีกังหันลม โอ้ย ไปไหนละ อ่า มีโรงเบียร์ กังหันลม ทดลองเนื้อที่เป็นไปไม่ได้ ฟาร์มขนแกะ แล้วก็ฟาร์ม อ่า ชีสแพะ ต่อไปอันนี้แบบโรงงานสายมืด เราก็ได้ปลดล็อกมาแล้ว หมดแล้วเหมือนกันนะ ก็จะมีเครื่องแปรรูป โรงงานกาว โรงงานปีกไก่ โรงงานเบคอน โรงงาน อะไรเนี่ย ไข่ไก่ระบบปิดเหรอ ไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบระบบปิด ใช่ไหม วัวนมที่เลี้ยงแบบผูกยืน อ๋อ ระบบกรงตับ แล้วก็เอ่อโรงงานกระเป๋า โรงงานเข็มขัด โรงฆ่าสัตว์ โรงงานไก่งวง เฮ้ย แปลว่า แปลว่าเราจะมีไก่งวงเหรอ เราจะมีไก่งวงไว้เลี้ยงเหรอเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งในแบบว่าน้ำนะ พื้นน้ำที่มันเป็นอย่างเงี้ย ก็เพิ่งปลดล็อกมาได้ไม่นาน เราก็เลยไม่ได้แบบว่าใช้เยอะนะ ก็ใช้แค่อันนี้กับตรงนี้เอง นิดเดียว ก็จะมีพวกนี้ เฮ้ย ดูสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้นกงกงกงกลาง เครื่องอะไร อ๋อ น้ำพุเหรอ มีกะโหลกซะด้วย แล้วก็ตะคงตะไคร่ ก็มีไม้ไผ่แทงขึ้นมา โอเค ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะ เป็นการทัวร์ว่าแบบมีอะไรบ้าง ส่วนสัตว์ในสวนสัตว์เราก็คงจะรู้อยู่แล้วไหม เราจะดูก่อน อ่าอ่าอ่าดูก่อนไปก็ได้ ก็จะมีกระต่ายห่าน คาปิบาร่า เป็ด พวก เอ่อ พวกที่มันเป็นดาวทองอ่ะ ก็คือเราเก็บสปีชีส์หมดแล้วนะ อ่ะดู สปีชีส์ แล้วก็นี้ก็เป็นห่าน คาปิบาร่า เป็ด งู แล้วก็มีไก่นะที่เราเก็บสปีชีส์หมดแล้ว แล้วก็นอกนั้นก็คือยังเก็บ อ๋อ มันมีหมู มีหมู หมูก็เก็บสปีชีส์หมดแล้วเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นอันที่ยังเก็บไม่หมดนะ ก็จะเป็นไฮยีน่า ไฮยีน่าก็เหลือ สองตัว หมียังเหลืออีกเยอะ อ่า อันนี้อะไรนะ เมียแคท เมียแคทก็เหลือตัวหนึ่ง อามาดิโลนี่คือแบบว่า ไปไปซื้อมาตอนเขาบริจาคตรงเนี้ย เออ ก็เลยแบบได้มานิดหน่อย แล้วก็เอา เอามานัว นัวเนียนเนียนเลี้ยงกับเป็ดไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีกรงนะ ก็ต่อไปก็คงจะพยายามแบบว่าจัดสรรที่แล้วก็ต้องหากรงส่วนตัวของอามาดิโลไว้ โอเค จบคลิปจริงๆแล้ว หวังว่าจะเจอกันอีกในคลิปหน้านะ สวัสดีจ้า